ธีราทรชมกัมพูชาพัฒนาได้ดี รอบหน้าเจอใครก็ยากหมด แต่ทุกคนคงไม่อยากเจอไทย กัปตันอุ้มธีราทร บุญมาทัน กัปตันทีมชาติไทย ออกมาเผยถึงความรู้สึกหลังเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติกัมพูชา ทะลุเข้าเป็นที่หนึ่งในสาย A ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ยกกัมพูชามีพัฒนาการที่ดี ส่วนรอบต่อไป เจอใครยากหมด แต่พวกเขาคงไม่อยากเจอไทย โดยธีราทรได้กล่าวหลังจบเกมว่า ผมว่าก็โอเคในระดับหนึ่ง พวกน้องๆก็ทำเต็มที่ ซึ่งก็ทำได้ตามเป้าหมาย คือเข้าที่หนึ่งได้ เมื่อพูดถึงการได้พบกับกัมพูชา ที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้น กัปตันทีมชาติไทยได้เผยว่า เราไม่ได้เจอเขานานแล้ว ก็มีการพัฒนาที่ดี ในการเล่นรอบต่อไป ก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก เราก็เล่นในแบบที่เราเล่น แต่ว่าต้องไปเพิ่มความมั่นใจของตัวเองให้มากขึ้น เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้ว แค่อาจจะมีการล้าการเหนื่อยไปบ้าง เพราะเราเดินทางไป เดินทางมา เรากลับมาก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะก็ต้องพัก แล้วก็ทำได้แค่เอ็กเซอร์ไซส์ส่วนตัวผมเองก็ยังล้าเลยครับ ส่วนรอบรองชนะเลิศในความรู้สึกของธีราทรเจ้าตัวได้กล่าวว่า มันก็ไม่ง่าย ผมว่ามันก็ยากทุกทีม แต่ผมเองก็มั่นใจว่าทุกคนเลือกไม่อยากที่จะเจอไทย ในความรู้สึกผมครับธีราทรกล่าวปิดท้ายโค้ชมาริโอซูฮกธีรศิลป์ผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ว่าที่ตำนาน มาริโอ ยูรอฟกี หัวหน้าผู้ฝึกสอนของเมืองทอง ยูไนเต็ดได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัว ยกย่องธีรศิลป์ แดงดา ดาวยิงทีมชาติไทย รับถ้าเขาเลิกเล่น เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย ความเคลื่อนไหวหลังเกมในศึกชิงแชมป์อาเซียน หรือ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ในเกมส่งท้ายรอบแรก หรือรอบแบ่งกลุ่ม ที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทย เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติกัมพูชา 3-1 โดยหลังจบเกม มาริโอ ยูรอฟกี หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทอง ยูไนเต็ด ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ในเกมที่ทีมชาติไทยชนะ โดยระบุว่าเมื่อธีรศิลป์เลิกเล่นฟุตบอล เขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย เหลือเชื่อจริงๆ สำหรับผลงานของธีรศิลป์ แดงดา ในรอบแบ่งกลุ่ม 4 เกม เจ้าตัวยิงไปแล้ว 5 ประตู ทำได้ 2 แอสซิสต์คว้าแมนออฟเดอะแมตช์ 2 เกม และยิงในรายการนี้ไปแล้ว 24 ประตู เป็นดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติไทย ในรายการชิงแชมป์อาเซียน